เดี๋ยวนี้นะคะ โกรธใครหรือเปล่า ไม่ชอบใครหรือเปล่า เห็นหน้าใครแล้วไม่สบายใจหรือเปล่า มีโอกาสที่จะเป็นทานไหมคะ สูงกว่าการให้เงิน หรือการบริจาควัตถุ คืออะไรคะ ให้ได้ ไม่ใช่ให้ไม่ได้นะคะ ให้อภัย ให้ความไม่มีโทษกับบุคคลนั้นด้วยความเป็นมิตร จะให้ไหมเนี่ย คะ หรือว่าจะให้แต่วัตถุ หรือว่าคำพูดอย่างนี้กลายเป็นคำชั่ว เพราะทำไม่ได้ เนี่ยค่ะ ก็แสดงให้เห็นว่าพระธรรมจริงๆนะคะ บริสุทธิ์จากอกุศลใดๆ เพราะว่าจากพระปัญญาที่ทรงตรัสรู้ความจริง ไม่ใช่คนนี้เห็นอย่างนั้น คนนั้นเห็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็เข้าใจว่าสิ่งที่ตนเห็นนั่นน่ะถูกต้อง แต่ความจริงต้องเป็นความจริง แม้ไม่มีเงินเลย ไม่มีการที่จะบริจาคนะคะ แต่ว่าลองคิดถึงซิว่าโกรธใครบ้างหรือเปล่า ไม่ชอบใครบ้างหรือเปล่า คิดร้ายกับใครบ้างหรือเปล่า ไม่สบายใจเวลาเห็นหน้าใครหรือเปล่า เพียงเท่านี้ค่ะ อกุศลหรือเปล่า ควรมีมากๆไหม อกุศลต้องเป็นอกุศลกว่าจะเห็นว่าเป็นอกุศลนะคะ และสามารถที่กุศลจะเกิดได้ โดยการที่ให้อภัย ให้ความไม่มีโทษกับบุคคลนั้น ทุกอย่าง พร้อมที่จะเป็นมิตรเกื้อกูลช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นเห็นได้เลยค่ะ ว่าการได้ฟังพระธรรมเนี่ยจะทำให้รู้ว่าตามความเป็นจริงเนี่ยไม่มีใคร แม้แต่จิตนั้นก็เป็นธรรมะซึ่งเกิดขึ้นตามการสะสม จะชอบใครไม่ชอบใครจะเห็นผิดถูกอย่างไรตามการสะสม เพราะฉะนั้นให้รู้ว่าตามความเป็นจริงนะคะ ต้องมีความเข้าใจที่ถูกต้อง จึงสามารถที่จะชำระจิตให้บริสุทธิ์จากอกุศลได้ โกรธใครนี่จะดีหรือคะ ช่วยใครดีกว่า เมตตาดีกว่า เป็นมิตรดีกว่า แต่ว่ายังทำไม่ได้ เพราะปัญญาไม่พอ จะใช้อย่างอื่นไม่มีทางเลยค่ะ นอกจากเห็นคุณค่าของพระธรรม ที่ทรงแสดงความจริงให้เข้าใจตามความเป็นจริงว่าทั้งหมดนี่เป็นเรื่องของจิตค่ะ และถ้าจะทำอะไรให้จิตเปิดเผยออกมาให้เห็นเนี่ย ซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยนะคะ ถ้าเห็นแล้วจะตกใจ ทำไมมีอกุศลมากถึงปานนี้ล่ะคะ มากด้วยความไม่รู้ มากด้วยโลภะความติดข้อง มากด้วยความโกรธ มากด้วยความสำคัญตน มากด้วยความริษยาสารพัดอย่าง ยังไม่ได้ดับไปเลย และก็จะเป็นอย่างนี้อีกนานอีกมาก มหาศาลประมาณไม่ได้เลย น่ากลัวไหมคะ มินเมนะคะ ต่อการที่จะไปสู่อบายภูมิ มินนี่มินมากเลยค่ะ เหมือนกำลังยืนอยู่ที่ปากเหว จุติจิตเกิดเมื่อไหร่นะคะ อกุศลกรรมที่ทำแล้วก็พร้อมที่จะทำให้ไปสู่อบายภูมิทันที และก็ไม่มีโอกาสได้ยินได้ฟังได้อบรมเจริญปัญญาเมื่ออยู่ในอบายภูมิด้วย เพราะฉะนั้นการเกิดเป็นมนุษย์และได้มีศรัทธาเห็นประโยชน์ของการที่จะเข้าใจความจริง ว่าเป็นความจริงที่จะต้องอบรมต่อไป ให้รู้แจ้งความจริงนะคะ ก็เป็นโอกาสที่ว่าตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ สิ่งที่ประเสริฐและมีค่าที่สุดก็คือว่าการได้เข้าใจพระธรรม